2ของรายการในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ฟ้าคะนองโตโยต้าระยองมาเช้ามา 127.8 ลดไป 0.8 ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรบูรพาโจ้เมืองจันทร์เมื่อเช้านี่มา 126.3 ลดไปจุดขาดไป 0.7 นะทางด้านฝ่ายแดงมาเกิน 0.8 น้ำเงินขาดไป 0.7 เมื่อคนนี้ได้เปิดทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคา10-9ชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ผมชอบแดง และทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่องนี้ในวันนี้ด้วยนะครับ ของช่อง36ในวันนี้ด้วยมวยช่อง36วันนี้คู่ขี้สูสีทุกคู่นะครับพลิกไปพลิกมาแพ้ชนะกันได้ทุกคู่นะครับถ้ามีราคาก็อย่าลืมบอกตัวซื้อขายบางทุนกันนะครับ สำหรับทางด้านของฟ้าคะนองอายุ18ปีสูง170จากจังหวัดระยองนะ เวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็129 130ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว15ครั้งเคยชนะนกคู่ชก1ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้นกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมเชื่อว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ก็จะสูงยาวได้เปรียบนะทรงมวยนี่ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยัน5ยกรับอาวุธของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรบูรพาโจ้เมืองจันทร์อายุ19ปีสูง167จากพัทลุงแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ศิษย์หนุ่มน้อยภูเก็ตนะ ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว7ครั้ง แพ้น็อกให้กับทางด้านของชก1ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนผมก็เลยอ่านว่า น่าจะชนะน็อกแดงยากครับ ต้องวัดกันที่กรรมการ ทางด้านของฝ่ายเพชรบูรพาก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่จะ เสียเปรียบนะ ทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับก็คงจะดวลเข่ากันสนุกแต่ว่าเข่าต่อเข่าทีต่อทีนี่ทางด้านฝ่ายแดงสูงยาวกว่าแล้วก็ชกอยู่ที่เวทีนี้ประจำกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนักคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับยกที่1ในยกที่1เรเปิดอยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อราคา10-9ชี้เล่นก่อนชกชอบแดง ให้ทางด้านของฝ่ายแดงเป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นของช่อง36ในวันนี้ด้วยนะครับทั้งคู่นี่กลับซ้ายสู้กันแล้วนะครับยกที่1ในยกที่1ไม่เล่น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  ไม่เล่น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 เมื่อเช้านี้ผมเข้าไปคุยกับนักมวยแล้วนักมวยบอกว่า สู้แน่นอนนะครับสู้แน่นอนสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง และเตะแข้งคนละที ไม่เล่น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  ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่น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 ลักษณะการกาดมวยของน้ำเงินนี่ผมดูว่ากาดต่ำไปนะ แดงนี่จะกาดมวยสูงกว่าการมวยรัดกุมมั่นคงกว่า ทางด้านฝ่ายแดงนี่จะกาดมวยระดับอกนะครับก็เป็นการเปิดการคอให้กับทางด้านของผู้ชก มากกว่า แต่ว่าแดงนี่จะยืนกาดมวยมั่นคงกว่าแดงเตะซ้ายบืด ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไอ้น้ำเงินเตะซ้ายไม่เข้าไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแดงจะต้องเก็บแข้งซ้ายของน้ำเงินก่อนนะครับ หรือว่าจะเก็บแข้งซ้ายได้นะครับ แดงก็ยังเตะวืดอยู่ มวยนี่ไม่ใช่ว่าจะทำเขาอย่างเดียวนะครับจะต้องเก็บอาวุธด้วยนะครับราคาในเวที ตั้งต้นอยู่ที่เมื่อไหนเมื่อกันอ่ะเมื่อเงินมากกว่ามาเงิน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  มาเงิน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  มาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินแลกคนละแลกแข้งแลกทีคนละทีนะ มาเงินมาเงิน มาเงิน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  มาเงิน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 ราคานี้เล่นแดงได้ราคานี้เข้าแดงได้ครับราคานี้เข้าแดงได้ โอ้ย ไอ้แดงเตะขวาเต็มๆเลยแดงนี่สองแข้งสองขานะเหมือแดงเหมือแดงเหมือแดงตอนนี้แดงกัดขวาสู้ถ้าแดงกัดขวาสู้แล้วเตะไปที่ขอบกางเกงน้ำเงินนี่เตะเข้าทุกเม็ดครับ มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงไอ้แดงเตะขวาเข้าอีกทีแล้วไอ้น้ำเงินเตะซ้ายคืนมาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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 สนุกแน่ครับคู่นี้สนุกแน่มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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 ไอ้น้ำเงินเตะซ้ายไปตีมาแดงมาแดงไอ้โอ้ยไอ้แดงก็เตะขวาเต็มๆเลยมาแดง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 แดงเตะหนักกว่า แดงเตะหนักกว่า มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงวงนอกนี่คุกกี้สูสีนะมาแดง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  มาแดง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 หมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง อยู่แดงอยู่แดงแดง19แดง19ต่อแดง19ต่ออยู่แดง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 แดง19แดงจะอาวุธมวยแดงหนักแรงกว่าแล้วก็ลักษณะการเตะในแดงจะเตะเต็มแข้งกว่านะ วงนอกคู่ขี้สูสีวัดกันที่ในนะในนี่ผมดูว่าแดงดีกว่าเพราะว่าสูงยาวใหญ่กว่าแล้วก็ขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงกว่าครับ แดงนี่เป็นมวยเข่านะครับ อยู่แดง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 แดง19ต่อ แดง19ต่อการที่นักมวยชนะนี่จะต้องชนะนอกให้ได้ก่อนนะครับ ถ้านอกชนะนี่เดี๋ยวก็ไปลุ้นในถ้าในชนะ ก็จะกลายเป็นว่าชนะทั้งนอกทั้งในนี่ก็โอกาสชนะสูง มาแดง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  ทีมงานน้ำเงินนี่ตัวเงินเล่นเยอะนะทีมงานน้ำเงินมีตังค์นะ วันนี้ตัวสู้นะตัวน้ำเงินสู้นะมาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง อยู่แดงแดง19ต่อมาแดงอย่างเดียวมาแดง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 แดง19ต่อ แดง19ต่อแดง19ต่ออยู่แดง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 แดง19แดง19วันนี้มวยคู่ขี้สูสีทุกคู่นะครับพลิกแพ้ชนะกันได้ทุกคู่ด้วยนะครับ มวยช่วงเทศกาลปีใหม่นะหรือว่าอยู่ใกล้เทศกาลปีใหม่ก็ ต้องระมัดระวังครับเล่นยากทุกปีครับ ทุกปีเดือนธันวาคมนี้มวยจะเล่นยาก มาแดงมาแดงมาแดง อยู่แดงแดง19ต่อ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  อยู่แดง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 แดง19ต่อแดง19ต่อแดง19ต่อแดง50แดง50แดง50ต่อแดง50ต่ออยู่แดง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 แดง50แดง50แดง50รอ54รองรอ54รองรอ54รอง19ต่อ19ต่อ19ต่ออยู่แดงอยู่แดงแดง50แดง50แดง50ต่ออยู่แดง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 ต่อไปเป็นยกที่2และตัวยกที่2ทางด้านของฝ่ายแดงฟ้าขนองน้ำเงินเพชรบูรพาอยู่แดงอยู่แดงปล่อยตัว2แดง50ปล่อยตัวยกที่4แดง50ต่อแดง50ต่ออยู่แดงอยู่แดงแดง50แดง50ต่อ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 ไอ้น้ำเงินเตะซ้ายไม่เข้าน้ำเงินบะไอ้แดงเตะเวิร์ด อยู่แดงอยู่แดงแดง50ต่อ แดง50ต่อแดง50ต่อแดง50ต่อ แดง50ต่อแดง50ต่อแดง50ต่อ อยู่แดงอยู่แดงแดง50อยู่แดงอยู่แดงแดง50แดง50ต่อแดง50ต่ออยู่แดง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 แดง50ต่อแดง50ต่อ โอ้ยน้ำมันเตะซ้ายสวยนะ อยู่แดงแดง และแข้งกระทีอยู่แดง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  โอ้ยไอ้น้ำมันเตะซ้ายสวยแดง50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 แดงเตะสูงเกินไปนะแดง50ต่อแดง50ต่อ แดง50ต่อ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  และแข้งกระทีนะอยู่แดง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  แดง50ต่อแดง50ต่อ อยู่แดงอยู่แดงไอ้น้ำมันเตะไม่เข้าแดง50ต่อแดง50ต่อแดง50ต่อ แดง50ต่อแดง50ต่อ อยู่แดงอยู่แดงแดง50 แดง54ต่อแดง54ต่อ โอ้ยน้ำมันเตะซ้ายไป2ทีนะแดง54ต่อมาแดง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  อยู่แดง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 แดง19ต่อแดงเตะขวาเต็มแดง54แดงเตะซ้ายทีแดง54ต่อแดง54ต่ออยู่แดง แดง54ต่อแดง54ต่อ แดงเสียบ8แดงเสียบ8น้ำมันเตะและแข้งกระทีอยู่แดงแดงเสียบ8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 ต่ออยู่แดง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 น้ำมันเตะซ้ายไม่เข้าอยู่แดงอยู่แดงแดงเสียบ8แดง18ต่ออยู่แดงแดงเตะขวาน้ำมันเตะซ้ายไม่เข้าแดง3-2ต่อแดง3-2ต่อแดง3-2ต่ออยู่แดงแดง3-2ต่อแดง3-2ต่อ แดง3-2ต่อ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 อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดง3-2ต่อ แดงเตะซ้ายมืด แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อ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  แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อแดงเตะขวาเต็มๆน้ำเงินเตะซ้ายคืนแดง54ต่อ แดง54ต่อแดง54ต่อ แดง32ต่อแดง32ต่อ แดง32ต่อแดง32ต่อแดง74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 ตัวแดง74ต่อแดง74ต่อน้ำเงินเตะซ้ายไม่เข้าแดงเตะขวาเต็มๆแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่ออยู่แดง อยู่แดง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 แดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อปล้ำในปล้ำในแดงไล่แขนดีกว่า <coughs> ไอ้แดงลดลงไป แดง74ต่อแดง74ต่อ แดง32ต่อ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 อยู่แดงอยู่แดงแดง32ต่อแดง32ต่อ แดง32ต่อแดงเดินแดงเดินแดงโอ้ยน้ำมันแต่ซ้ายเต็มๆอยู่แดงแดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้อยู่แดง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  แดงไอ้น้ำมันลงเอวน้ำมันลงเอวน้ำมันลงเอวหมด2ขึ้น3หมด2ขึ้น3อยู่แดงอยู่แดง แดง54ต่อ แดงแดงมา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 แดง มาแดงมาแดงอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดง อยู่แดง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 รอง54รองรอง54รอง มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง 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 ยันนะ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  ยันนะมาเงินมาเงินมาเงิน มาแดงมาแดงมาแดงฉีดยาแดง30,000ฉีดยาแดง30,000ฉีดยาแดง30,000จิมมี่วาดี้จิมมี่วาดี้จิมมี่วาดี้ฉีดยาแดง30,000แดงพยักหน้ารับทราบแล้วแดงพยักหน้ารับทราบว่ามีฉีดยา30,000ให้แดงเดินอ่ะแดงยังไม่เดินอ่ะ ยันนะมาแดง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  มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดง แดงต้องเดินติดตัวนะแดงต้องเดินติดตัวเหมือนที่เดินอ่ะเหมือนที่เคยเดินอ่ะเหมือนที่เดินไม่หยุดอ่ะ เพราะว่าดูฝีมือมวยวงนอกนี่จะใกล้เคียงกันนะ มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดงแดงชอบต่อยประมาทนะแดงชอบต่อยมวยประมาท มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงินมาเงินเป็กโก้เป็กโก้เป็กโก้เล่นแดงเป็กโก้เล่นแดงเป็กโก้สอนแดงอยู่ เป็กโก้สอนแดงอยู่มาเงินมาเงินมาเงินมีเงินมีแดงอ่ะ ต่อไปเป็นยกที่สามต่อยตัวที่สามมาน้ำเงิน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  มาเงินมาเงินวันนี้มวยคุกกี้สูสีพลิกไปพลิกมาทุกคู่นะครับ ยกที่สามปล่อยตัวนะ <coughs> มาเงิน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  มาเงิน มาแดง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 แดงขึ้นคอนะแดงตีแดงตีมาแดงมาแดง แดงตีมาแดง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 อยู่แดงแดง54ต่อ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  แดง54ต่อแดง54ต่อแดงเดินแดงเดินแดงเดินอยู่แดงอยู่แดงแดง54ต่อ แดงเตะ แดงแข้งก็ทีแดงเตะ แลกแข้งแดง3-2ต่อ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  แดง3-2ต่อไอ้น้ำมันระมัดแดง3-2ต่อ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  แดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้แดง3-2แดง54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 ต่อแดง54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 ต่อแดงแดงคีบคอตีแดง3-2ต่อแดง3-2ต่อแดงขวางได้แดง3-2ต่อแดง3-2ต่อแดง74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 แดง2ต่อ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 แดง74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 ต่อ แดง74ต่อ แดง74ต่อแดง74ต่อแดง74ต่ออยู่แดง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 แดงเดิน แดงเดินแดง74แดง74แดง74แดงขวางได้แดงขวางได้แดงขวางได้แดงแทงแดง74แดง74แดง2ต่อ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 หักหักได้ไม่ล้ม แดง74แดง74แดง2ต่อแดง2ต่อแดง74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 แดง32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 แดงแทงแดงยัดแทงแบบนี้สวยแดง32แดง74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 น้ำมันยืดคอได้น้ำมันยืดคอได้น้ำมันยืดคอได้อยู่แดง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 มาแดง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 อยู่แดงแดง32ต่อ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  มาแดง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 อยู่แดงอยู่แดงแดง54ต่อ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  แดง54ต่อ แดงแดง54แดง54แดงเตะขวาแดง54ต่อแดงขึ้น แดง มาเงิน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 มันมาเงินมาเงินมาเงินน้ำเงินไม่ล้มมาเงิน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 แดงเตะเต็ม เงิน54ต่อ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 เงิน32ต่อเงิน54ต่อเงิน54ต่อมาเงิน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 มาแดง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 มาตามกันสี่มาตามกันสี่ ยันไหนยันกันนะยันไหนยันกันนะยันไหนยันกันนะ ยันไหนยันกันยันไหนยันกัน ไม่เงินไม่ได้ไม่ได้ไม่เงิน มาเงิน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  มาเงิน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  มาเงินมาเงินมาเงินมีเงินไม่แดงอ่ะมีเงินไม่แดงอ่ะมีเงินไม่แดงอ่ะ มาแดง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  มาแดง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  ยันน่ะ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  ยันน่ะเจี๊ยบรามอินทราเจี๊ยบรามอินทราไปที่มุมแดง เจี๊ยบรามอินทราไปที่มุมแดงเจี๊ยบรามอินทราไปที่มุมแดง เจี๊ยบทำไรเจี๊ยบทำไร ฉีดยา50,000 บาทฉีดยา50,000 บาทฉีดยาแดง50,000 บาท ฉีดยาแดง50,000 บาท ฉีดยาแดงเก่าใหม่50,000 บาท มาแดงมาแดงมาแดง มาแดงมาแดงมาแดงคู่ขี้สูสีมากครับมวยวันนี้คู่ขี้สูสีมากทุกคู่แล้วนะทั้งสี่คู่แล้วครับ มวยเนี่ยพลิกแพ้พลิกชนะกันได้เลยมาแดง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  อยู่แดงต้องแต่งตัวนะอยู่แดงต้องแต่งตัวแล้วนะครับอยู่น้ำเงินก็ต้องแต่งตัวนะครับเพราะว่ามวยนี่คู่ขี้มากครับวันนี้มวยคู่ขี้มากจัดมวยทั้งสี่คู่เลย กว่าผมจะหามวยเด็ดตัวเด็ดเลือกเล่นของช่องนี้ได้นะครับใช้เวลานานมากครับหลังช่างนะ เพราะว่าคู่ขี้สูสีทุกคู่เลย มาแดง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  มาแดงมาแดงอยู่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 แดงมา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 แดง มาแดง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  อยู่แดงอยู่แดงแดง19ต่อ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 อยู่แดง อยู่แดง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 ต่อไปเป็นยกที่สี่ ปล่อยตัวยกที่สี่ปล่อยตัวยกที่สี่ ปล่อยตัวยกที่สี่อยู่แดงอยู่แดงทั้งคู่มีอาชีพด้วยกันนะครับอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดง19ต่อตัววันเสมอชกกันอยู่แดงอยู่แดงแดง19ต่อ แดง19ต่ออยู่แดงอยู่แดงแดง19ต่อแดงเดินแดงเดินอยู่แดงอยู่แดงแดงขึ้นคอได้ แดง19ต่อ แดง19ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อแดง54ต่อ แดง54ต่อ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  แดง54ต่อแดง54ต่อแดงเตะขวาเต็มเต็มแดงเตะขวาทีแดง3-2ต่อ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 แดงเป็นตีน้ำมันหลังติดเชือกแดง3-2ต่อ แดง3-2ต่อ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  แดง54ต่อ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 แดงแดง54ต่อแดง54ต่ออยู่แดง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  อยู่แดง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  มาแดงมาแดงแดงยับไปที มาแดงมาแดงมาแดง มาแดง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  มาแดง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 แดง54ต่อแดง54ต่อแดงแทงแดง54ต่อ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  แดง54ต่อ มาแดงไอ้น้ำมันเป็นตีสวยอยู่แดงอยู่แดงมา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 แดง มาแดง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  มาแดงมาแดงมาแดง แดง54ต่อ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  แดง32ต่อแดง32ต่อ แดง32ต่อแดง32ต่อแดง32ต่อแดง74แดง74แดง74ไอ้นี่บอลสองแดง74แดง2ต่อ แดง2ต่อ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 แดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้อยู่แดงอยู่แดงแดง2ต่อแดง5 2ต่อแดง5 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 2ต่อ แดง5 2ต่อแดง5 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 2ต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดง2ต่อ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  แดง5 2ต่อ แดง5 2ต่ออยู่แดงแต่งตัวไปก่อนอยู่แดงแต่งตัวไปก่อนอยู่แดงอยู่แดงแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อ แดง74ต่อแดง74ต่อ แดง74ต่อแดง3 2ต่อ แดง3 2ต่อแดง3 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 2ต่อ แดง3 2ต่อให้แดงได้หมัดมาแดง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 มาเงิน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 อันนี้มือหมัดมาแดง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 อยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง แดงเตะไอ้น้ำมันลงเอวน้ำมันลงเอวน้ำมันลงเอวอยู่แดงอยู่แดง มาแดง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 ต่างเขาต่างหมดต่างเขาหมดหักได้ไม่ล้มหักได้ไม่ล้ม อยู่แดงอยู่แดง มาแดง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 แดง54ต่อมาแดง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 อันนี้มันเตะไม่ขึ้น อยู่แดงอยู่แดงแดงเตะมาแดงมาแดงปล้ำใน ปล้ำในปล้ำในแดง3 2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง5 2ต่อแดง5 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 2ต่อมาสี่ขึ้นห้ามาสี่ขึ้นห้ามาสี่ขึ้นห้า แดง5 2ต่อแดง5 2ต่อลอง3ลอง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 แดง5 2ต่อ แดง5 2ต่อแดง5 2ต่อลอง3ลองลอง5 3ลองลอง5 3ลอง เจี๊ยบไปอยู่น้ำเงินแล้วเจี๊ยบไปอยู่น้ำเงิน5 2 5 2 5 2 5 2ต่อ5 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 2ต่อเบียร์ละนองต่อแดง5 2เบียร์ละนองต่อแดง5 2อยู่แดงแต่งตัวไปก่อนอยู่แดงแต่งตัวไปก่อนอยู่แดงแต่งตัวไปก่อนแดง3ต่อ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  เบียร์ละนองต่อ3 1 3ต่อทั้งเวที3ต่อทั้งเวที7 2 7 2 7 2แดง7 2ต่อแดง7 2ต่อแต่งตัวไปก่อนแต่งตัวไปก่อนอยู่แดงแต่งตัวไปก่อนอยู่น้ำเงินยังแต่งตัวไม่ได้อยู่น้ำเงินยังแต่งตัวไม่ได้อยู่แดงแต่งตัวได้แล้วอยู่แดงแต่งตัวได้แล้ว7 2 7 2 4ต่อ4ต่อ4ต่อ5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 ต่อได้5ต่อได้5ต่อ ได้5ต่อออกตัวได้ออกตัวได้ออกตัวได้ได้5ต่อได้5ต่อได้5ต่อ มวย5 1ไม่ออกตัวนี่ช่วยไม่ได้มวย5 1ไม่ออกตัวช่วยไม่ได้6ต่อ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 อยู่พักยก7 7นี่ก็ออกตัวได้นะครับพักยก7 7ต่อ5 1 7ต่อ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 แดง7ต่อแดง7ต่อแดง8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 ต่อ ลอง8ลอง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 7ต่อ7ต่อราคานิ่งๆอยู่ที่แดง7 1แดง7 1ออกตัวด้วยแดง7 1ออกตัวด้วยออกตัว5 1ก็ออกได้แล้วนะครับเพราะว่าแดงนี่เป็นต่อ19เท่านั้นนะครับ มวยพลิกไปพลิกมามายกนี้นะครับที่ไล่ต่อ8 1แดง8ต่อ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 8 1ไม่ออกตัวแพ้ช่วยไม่ได้ มวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นด้วยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับสมาชิกได้ตังค์แล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้กรรมการชูมือนะครับ ยกสุดท้ายปล่อยตัวนะยกสุดท้ายปล่อยตัวอยู่แดงอยู่แดงแดง8ต่อแดง8ต่อแดง8ต่อน้ำมันเตะไม่ขึ้นนะโอ้ยไอ้แดงฟันศอกไปดี10ต่อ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 แดง10ต่อแดง10ต่อแดง10ต่อน้ำมันช้าลงน้ำมันช้าลง แดง10ต่อแดง10ต่อแดง10ต่อ แดง10ต่อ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 โอ้ยไอ้น้ำมันเตะเต็มๆเลยนะ แดง10ต่อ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  แดง15ต่อแดง15ต่อ แดง20ต่อน้ำเงินห้อยน้ำเงินห้อยน้ำเงินห้อยน้ำเงินยกไม่ขึ้นน้ำเงินเตะไม่ขึ้น น้ำเงินเตะไม่ขึ้นเตะไม่เข้า30ต่อแดง30ต่อแดง30ต่อแดง30ต่อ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 แดง30ต่อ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 ห้อยแล้วน้ำเงินห้อยแล้วแพ้แล้วแพ้แล้วน้ำเงินแพ้แล้วน้ำเงินแพ้แล้ว แพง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  แดงแพงแดงแพงแดงแพง แดงแพงแดงแพงเตะไม่ขึ้นนะเตะไม่ขึ้นนะกระโดดไม่ขึ้นอีก ไอ้น้ำเงินคีบคอไอ้น้ำเงินไอ้แดงคีบคอน้ำเงินห้อยละแพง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 แดงแพงแดงแพงแดงแพงแดงไร้ราคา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  แดงไร้ราคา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  แดงไร้ราคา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  แดงไร้ราคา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  วันนี้นี่หามวยเด็ดตัวเดียวเลิกเล่นนี่ยากมากครับช่องนี้วันนี้สำหรับวันนี้นะหายากมากๆ ดูชั่งน้ำหนักตั้งแต่ตี 5นะครับ เพราะวันนี้มวยสูสีมากครับช่องนี้มวยช่อง 7ก็สูสีด้วยนะครับ วันนี้ก็พากให้สมาชิกเหมือนเดิม3ช่องนะครับ จบช่องนี้ก็ต่อด้วยช่อง 7จบช่อง 7แล้วก็จะเดินทางไปพาก ช่อง 34ที่เวทีมวยราชดำเนิน แดงไร้ราคาหน้าแดงไร้ราคาแดงไร้ราคา แดงไม่เคยแพ้นกใครมาก่อนนะครับไอ้น้ำมันมอนเลกาละ อีก20 วินาที มายกสุดท้ายมายกสุดท้ายมายกสุดท้าย แดงชนะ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 รอคู่ต่อไปครับรอคู่ต่อไป เมื่อเด็กตัวเด็กเล่นก็ชนะไปผมเองก็สบายใจสมาชิกก็ คงจะสบายใจกันนะครับ